นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice อ่านออกเขียนได้ภายใน 2 เดือน ด้วยกระบวนการ PAPC โดยนายชนัต พัฒนามงคลตำแหน่งครู โรงเรียนวัดคลองโนน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 ความเป็นมาและสภาพของปัญหา จากการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้วยตนเองในรายวิชาภาษาไทย โรงเรียนวัดคลองโนนในเบื้องต้นนั้น ข้าพเจ้าพบว่ายังมีผู้เรียนหลายคนยังขาดทักษะด้านการอ่านเขียน ยังขาดความมั่นใจในการที่จะฝึกอ่านฝึกเขียนคำหรือประโยคเวลาอ่านไม่ออกก็จะไม่รู้วิธีสะกดคำ ซึ่งวิชาภาษาไทยนั้นเป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะบูรณาการใช้กับวิชาอื่นๆ หากไม่แก้ปัญหาตั้งแต่ชั้นต้นๆ ก็จะเกิดปัญหาในชั้นที่สูงขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงคิดค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาด้านการอ่านเขียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จึงทำให้เกิดนวัตกรรมอ่านออกเขียนได้ภายใน 2 เดือน ด้วยกระบวนการ PAPC ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อกระบวนการจัดการเรียนรู้อ่านออกเขียนได้ภายใน 2 เดือน เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 14 คน สามารถพัฒนาด้านการอ่านเพิ่มขึ้น85%นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 14 คน สามารถพัฒนาด้านการเขียนเพิ่มขึ้น85%เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 14 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านที่สูงขึ้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 14 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเขียนที่สูงขึ้น ขอบเขตของเนื้อหา การพัฒนาการอ่านการเขียน โดยใช้กระบวนการ PAPC ซึ่งขั้นตอนในการสร้างนวัตกรรมมีดังนี้ ในกรอบของ PDCA P คือมีการวางแผนที่ดี ครูประจำชั้น ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูอนุบาลและครูในโรงเรียนทุกคน ช่วยกันระดมสาเหตุปัญหาวิเคราะห์ตัวผู้เรียนรายบุคคล โดยผ่านกระบวนการ PLC ในโรงเรียน D คือผู้สอนและผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้นวัตกรรมอ่านออกเขียนได้ภายใน 2 เดือน ด้วยกระบวนการ PAPC P Plan วางแผนคัดกรองฐานความรู้ผู้เรียนรายบุคคลกำหนดแนวทางการฝึกของแต่ละคนให้ชัดเจน ครูเตรียมชิ้นงานฝึกให้ดูก่อนซ้ำๆหลายรอบ แล้วผู้เรียนฝึกตาม ลองผิดถูก แล้วเริ่มฝึกด้วยตนเองครูสร้างใบงานแบบฝึกที่หลากหลายครูคอยเสริมแรง และแลกเปลี่ยนใบงานกับเพื่อนอ่านให้เพื่อนฟัง เดินมาอ่านให้ครูฟังอย่างกระตือรือร้น A Action ทุกกิจกรรมเน้นการฝึกแบบ Active Learning มีการฝึกเชิงรุก เคลื่อนที่ไม่นั่งอยู่นิ่งในรูปแบบกิจกรรมมีฝึกเดี่ยว มีฝึกเป็นกลุ่ม มีแบบฝึกใบงานที่หลากหลาย และน่าสนใจตามวัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืน P Practice การฝึกฝนขั้นสูงฝึกอย่างต่อเนื่องฝึกซ้ำๆสลับสับเปลี่ยนใบความรู้แบบฝึกกับเพื่อนๆแย่งกันออกไปฝึกอ่านฝึกเขียนบนกระดานเช่นเขียนตามคำบอกเขียนประโยคสั้นๆ เขียนแต่งประโยคจากภาพ ครูสนับสนุนให้กำลังใจไม่ห่างครูเดินดูผู้เรียนตลอดเวลาระหว่างฝึกขั้นสูง 4. เช็ค ครูตรวจสอบความถูกต้องของชิ้นงานแบบฝึกสมุดที่ผ่านการฝึกมาอย่างหนักและต่อเนื่อง สังเกตและทดสอบความรู้ด้านการอ่านและเขียนทำแบบทดสอบหลังฝึก ได้ผลสะท้อนที่ดีแก่ผู้เรียนจนสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ด้วยตนเอง 4. มีการสรุปติดตามผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนรายบุคคล จากการแก้ไขปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้นวัตกรรมอ่านออกเขียนได้ภายใน 2 เดือน ด้วยกระบวนการ PAPC A เมื่อสิ้นสุดกระบวนการฝึกผู้เรียนสามารถต่อยอดสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ด้วยตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานพบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้น รู้หน้าที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ในด้านการอ่านการเขียนอย่างต่อเนื่อง รักในการอ่านเขียนกล้าแสดงออกและเรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกไปกับกิจกรรมส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงขึ้น จากเดิมอย่างเห็นได้ชัดจากการฝึกด้วยนวัตกรรมอ่านออกเขียนได้ภายใน 2 เดือน ด้วยกระบวนการ PAPC ซึ่งเป็นไปตามเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้จากผลลัพธ์หรือผลสะท้อนกลับของผู้เรียน การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ มีการประชาสัมพันธ์เน้นย้ำเรื่องการอ่านออกเขียนได้ เพื่อกระตุ้นทั้งครูและนักเรียนในการจับมือกันขับเคลื่อนโดยผ่านนวัตกรรม PAPC ให้กับนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ 1. ประชาสัมพันธ์การใช้นวัตกรรม และเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมทางกิจกรรมหน้าเสาธงเพจ Facebook ของโรงเรียนและไลน์กลุ่มห้องเรียนทุกชั้นเรียน 2. บูรณาการโดยนำไปสอดแทรกไว้ในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน 3. เผยแพร่นวัตกรรมแบบฝึกให้กลุ่มโรงเรียนใกล้เคียงนำไปใช้จริงกับนักเรียน